หุ้นหวยออก หุ้น หวย ออก
รจเลขกำมัน โดยกิติศักดิ์คงคา
ทำไมแกไม่รับโทรศัพท์ พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าคดีนี้เร่งด่วนมาก เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคุกแบบนี้ รัฐมนตรียุติธรรมจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แต่ผมคิดว่าเราได้เวลาอีกสักหน่อย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไป
ไม่มีแต่ เดี๋ยวก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แกอยากให้ฉันหลุดจากตำแหน่งหรือไง
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีบาปเป็นของตน จึงต้องรับผลกรรมนั้น
เรือนจำคือสถานที่ที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบให้ต่อต้านความตายแบบผิดธรรมชาติ อย่าว่าแต่การฆ่ากันให้ตายโดยเจตนา แม้แต่ความพยายามจะฆ่าตัวตายก็เป็นสิ่งที่ยากจนเป็นไปแทบไม่ได้ ที่นี่ปราศจากอาวุธที่ปลิดชีพได้อย่างเด็ดขาด ที่นี่เปิดไฟสว่างตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่ไม่ปล่อยให้นักโทษคนไหนอยู่เพียงลำพัง และที่นี่มีกล้องวงจรปิดประจำทุกเรือนนอนตลอดเวลา
มีคนตาย มีคนตายในเรือนนอน ประตูถูกล็อกไว้หมด ใครฆ่ามัน
แบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่ เราโดนบีบแน่ คดีไม่คืบหน้าไปไหนเลย แถมมีคนตายอีก ฆาตกรไม่ทอยลูกเต๋าหรอก ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ตกลงเราหากระดาษแผ่นนั้นเจอหรือยัง ได้ยิ่งเมสเซจที่ผู้ตายคนแรกทิ้งไว้ เจอแล้วครับ มันเขียนไว้ว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เตรียมตัวพบกับรจเลขกำมัน นวนิยายสืบสวนเรื่องใหม่จากปลายปากกากิติศักดิ์คงคา หนังสือเล่มใหม่จากนิยายชุดฝาแฝดยอดนักสืบ จักรวาลเดียวกันกับกาศักดิ์อังคาสและโอปะปติกะอำพราง ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีนาคมนี้ ณ บูธสำนักพิมพ์ 13357 และร้านค้าพันธมิตรอีกมากมาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นหวยออกนะครับวันนี้เราจะมาคุยถึงหุ้นสุดยอดที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับก็คือหุ้น Roblox นะครับ Roblox นะภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆเล่นเกมเนาะนะเด็กๆเล่นเกมแรงครับก็หลายคนก็จะมีแบบ Counter Strike นะครับ Minecraft นะผมเล่นโปเกมอนนะ The Sim อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Harvest Moon นะครับก็มีความชื่นชอบในแบบของตัวเองนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าคนเราเนี่ยมีเกมสมัยเด็กเป็น nostalgia เนาะคือหมายถึงว่าเรายังจ่ายเงินกับเกมหรือของเล่นตอนเด็กๆของเราเพื่อระลึกไปถึงความเป็นเด็กของเราในสมัยก่อนเนอะโปเกมอนอย่างเงี้ย แบบช่องโปเกมอนช่อง YouTube โปเกมอนอะไรพวกเนี้ยไปดูได้เลยครับว่าคนดูไม่เด็กคนดูแก่ทั้งนั้นนะคนดู30บวกเป็นเด็กหนวดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี่ยมันทำงานกับเราเหมือนมันให้ความรู้สึกในการระลึกไปถึงความเป็นเด็กของเราในอดีตนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยเกมเนี่ยมันเลยมีความทรงจำพิเศษกับเราเสมอนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอายุผมอายุ30กว่าแล้วหลายๆคนก็20กว่า30กว่าเนอะเราคงมองภาพเกม vision เกมที่เรามีเนี่ยแบบหนึ่งเนอะแต่วันนี้ถามว่าเด็กเล่นอะไรนะครับจริงๆเนี่ยหลานผมเนอะอายุ8ขวบอยู่ที่บ้าน 7-8 ขวบเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเกมแบบที่เราเล่นกันนะครับเขาไม่ได้เล่นเกมแบบโปเกมอนเกมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมนะเขาไม่ได้เล่นแบบนั้นนะครับหลานผมอะสิ่งที่เขาเล่นกันคือเกม Roblox ครับ Roblox เนี่ยคือเกมอะไรนะครับจริงๆ Roblox เนี่ยผมไม่อยากนิยามว่ามันเป็นเกมด้วยซ้ำอ่ะนะครับผมอยากนิยามว่า Roblox จริงๆเนี่ยมันคือโซเชียลมีเดียสำหรับเด็กครับเพราะว่า Roblox เนี่ยเป็นโปรแกรมนะครับเป็นเกมที่มีลักษณะเหมือน Metaverse นะครับเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นโลกจำลองนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะเล่นเป็นแบบเหมือนหุ่นกระป๋องอ่ะเป็นตัวแบบตัวกับตัวเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็แต่งรูปแต่งตัวได้นะครับแล้วในเกมเนี่ยนะครับเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมาเล่นกันแล้วเขาก็จะมาคุยกันนะอย่างหลานผมในเวลาเล่นเขาก็จะมีการ call กับเพื่อนคุยกันชวนกันไปเล่นเกมนู้นเกมนี้แต่งตัวนัดเจอกันที่ไหนเพื่อจะไปเล่นเกมด้วยกันนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบมากมีตั้งแต่เกมที่ง่ายมากๆไปจนถึงเกมที่ยากมากๆคือมันกว้างมากนะครับเกมง่ายมากแบบเกมวิ่งแข่งอย่างเงี้ยเกมวิ่งแข่งเกมอะไรก็เล่นได้หรือเกมยากๆเป็นเกมแบบเกมใช้สมองเกมอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยคือมันเป็นแบบเป็น Metaverse ที่ welcome สำหรับทุกเพศทุกวัยถ้าพูดความจริงเนาะแต่คนที่เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กเพราะว่าเวลาดูพวก UX UI แล้วนะครับหน้าตาการเล่นเนี่ยมันมีความเป็นเด็กมันเป็นแบบหุ่นกระป๋องเหลี่ยมๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นภาพที่สวยจะไม่ได้เป็นแบบ interactive มากๆหรือว่าเป็นภาพแบบที่สมจริงเยอะๆหรือว่ามีอะไรตะการตาแบบที่ผู้ใหญ่จะชอบกว่านะครับมันก็จะเป็นเด็กๆเล่นง่ายๆเข้าใจง่ายๆวิ่งซ้ายวิ่งขวามีเมืองคล้ายๆเป็นเลโก้ feel ประมาณนั้นนะครับซึ่ง Roblox เนี่ยจริงๆเขาก็ define ตัวเองนะครับว่าเป็นแพลตฟอร์มเกมและเป็นโลกเสมือนจริงที่เรียกว่า Metaverse นะครับซึ่งสำหรับผมผมว่า Roblox เป็น Metaverse ที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะคือหลานผมเล่นมาหลายปีก็ยังไม่เลิกเล่นนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะคอนเซปต์ในการเข้าไปเล่นอ่ะมันไม่ได้โฟกัสอยู่ที่เกมใดเกมหนึ่งเนาะสมมติเราเล่นเกมอ่ะใครเคยย้อนอดีตไปอ่ะเล่น Harvest Moon อย่างเงี้ยเกมปลูกผักอ่ะคุณเล่นสักอาทิตย์นึงอ่ะ2อาทิตย์2อาทิตย์มันก็น็อกแหละมันก็จบแล้วพอมันจบแล้วมันก็เบื่อคุณก็ต้องเปลี่ยนเกมใหม่เล่นเนาะเล่นโปเกมอนผมก็จะเล่นโปเกมอนดูกิ Harvest Moon อะไรเงี้ยเล่นวนๆอยู่แค่เนี้ยแล้วพอมันจบปุ๊บมันก็จะไม่มีอะไรเล่นเนาะแต่เกมสมัยเนี้ยโครงสร้างของเกมอะครับมันไม่ได้เป็นเกม จริงๆ มันคือ Metaverse หรือโซเชียลมีเดียอะไรบางอย่างให้เด็กเขาไปเจอกัน แล้วก็มีเกมให้เล่นแก้เบื่อ หรือเกมเป็นเล่นให้เป็น activity ซึ่งเกมพวกนี้มันก็จะมีแบบสารพัดสารพันเต็มไปหมดนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเล่นเกมเดิมตลอด คือหลานผมก็เปลี่ยนเกมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เกมดูสี เกมกระโดด เกมวิ่งอะไรเงี้ย มันก็มีแต่เกมที่ง่ายมากแล้วก็ยากมาก ก็จะเหมาะกับเด็กหลายๆช่วงวัย คือหลานผมอะเล่นมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอเขาโตขึ้นเขาก็จะเลือกเล่นเกมที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ มันเหมาะสมกับวัยเขาอะไรเงี้ยนะครับ Roblox เนี่ยนะครับขับเคลื่อนด้วย 3 แพลตฟอร์มหลักนะครับ ได้แก่นะครับ 1 ก็คือ Roblox Client นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้เล่นในการเข้าสู่แพลตฟอร์มของ Roblox นะครับ เล่นได้เสมือนจริงเหมือน 3D ผมมี Account เลยนะ <laughs> เผื่อใครมาวิ่งเจอผมใน Roblox ไม่ต้องตกใจนะผมเองนะครับ ก็รองรับอุปกรณ์หลากหลายนะครับแต่ 78% ของผู้เล่นเนี่ยเล่นในมือถือนะครับ อันที่2เนี่ยคือ Roblox Studio นะครับ เป็นแอปพลิเคชันหลังบ้านสำหรับ Creator นะครับ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาเกมนะครับ เป็น game engine นะครับ ซึ่งก็จะให้คนที่เข้าไปเนี่ยนะครับสามารถออกแบบเกมได้โดยไม่ต้องมีพื้นฐานการเขียนโค้ดมาก่อนนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมี AI นะครับที่ช่วยสำหรับการสร้างเกมนะครับ เราไม่ต้องแบบมีความรู้เยอะก็สร้างได้ ยิ่งเกมง่ายๆยิ่งสร้างง่ายนะครับ มันก็เปิดเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น user generated content อ่ะก็คือปล่อยให้ user เนี่ยสามารถเข้ามาสร้างเกมกันเล่นเองได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกมที่เนี่ยมันมีความหลากหลาย แล้วก็มีความแบบมีความคิดสร้างสรรค์แปลกๆ หรือบางทีมันก็เป็นเกมที่มาไวไปไวอ่ะมันไม่ได้ต้องใช้เวลาในการพัฒนาเยอะ หรือว่าไม่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการพัฒนาเยอะนะครับ อันที่3นะครับเป็น Roblox Cloud นะครับ อันนี้เป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure นะครับ ซึ่งทำให้แพลตฟอร์ม Roblox เนี่ยสามารถรองรับผู้ใช้ได้หลาย 10 ล้านคนต่อวันได้อย่างราบรื่นนะครับ ซึ่งเกมก็ค่อนข้างราบรื่นจริงนะ ผมเล่นแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ มีปัญหาคือน่าจะเป็นแบบการทำเกมที่ผิดปกติ ของคนทำมากกว่าเนอะมันไม่น่าจะมาจากตัวเกม เพราะเกมก็เล่นได้ราบรื่นดีนะครับ วิ่งได้ดีนะครับต้องใช้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ Roblox เนี่ยจะมี Data Center ของตัวเองนะครับ มีเซิร์ฟเวอร์กว่า 140,000 เครื่องนะครับ ใน 3 ทวีปนะ ทั้งเอเชีย แอฟริกาเหนือ แล้วก็ยุโรปนะครับ ทั้งหมด 19 เมือง แล้วก็มีใช้บริการของ AWS ในบางบริการนะครับทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจภาพรวมของ Roblox นะครับ Roblox เนี่ยนะครับก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างเกมเองได้นะครับ ก็จะมีผู้สร้าง Creator นะครับพัฒนาเกมแล้วก็สร้างรายได้นะครับ แล้วก็คนเล่นเนี่ยนะครับก็สามารถเลือกเล่นเกมได้เล่นแบบไม่เสียเงินก็ได้ หรือจะเล่นแบบเสียเงินก็ได้นะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขในแต่ละเกมไปนะครับ ซึ่ง Roblox เนี่ยก็จะเป็นคนกลางนะครับในการนำคนเล่นนะครับกับคนสร้างเนี่ยมาเจอกัน ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่าหลังบ้านเนี่ยมันมีเครื่องมือในการพัฒนาเกมเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ คือไม่ต้องใช้โปรแกรมเขียนอะไรยากเย็นนะครับ มีความเข้าใจพื้นฐานนะครับ แล้วก็มีปัญญาประดิษฐ์ AI เนี่ยช่วยในการทำงานด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยใน Roblox เองเนี่ยยังมีสกุลเงินของตัวเองนะครับ เรียกว่า Robux นะครับ Robux เนี่ยใช้ในการซื้อไอเทมพิเศษนะครับ หรือเป็นคุณสมบัติพิเศษที่เพิ่มเติมในเกมนะครับ ก็เติมเกมอ่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือเติมเกมอะนะครับแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนกับเงินจริงได้ก็คือเอาเงินจริงในชีวิตเราเนี่ยไปซื้อ Robux ได้นะครับก็เหมือนคุณเล่นเกมอะแล้วคุณอยากได้ skin สวยๆอยากได้ชุดสวยๆอยากได้ปืนเท่ๆอะไรเงี้ยคุณก็เสียเงินเติมนะครับซึ่งก็หลานผมไม่เคยเติมนะหลานผมอาจจะไม่รู้ว่ามันเติมได้นะเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้รู้ว่ามันเติมได้นะครับอ่ะคราวนี้นะครับเราคงอยากรู้บ้างแหละนะครับว่าเอ้ยแล้ว creator เนี่ยมันมีไหมมันมีเยอะไหมนะครับก็ creator นะครับสามารถสร้างเกมได้นะครับแล้วก็มี creator ในปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 5 ล้านคนทั่วโลกนะครับแต่การเป็น creator นะครับที่สามารถผ่านเกณฑ์ Develop Exchange Program เนี่ยมีแค่ประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็น creator ชั้นเยี่ยมนะครับสถิติของ creator ชั้นเยี่ยมเนี่ยพบว่า 12,000 คนเนี่ยแลก Robux ออกมาเป็นเงินจริงได้นะครับแล้วก็มี 3,500 คนนะครับมีหลายคนแล้วกันใช้คำว่าหลายคนแล้วกันนะครับมีรายได้มากกว่า 10,000 เหรียญในปีที่ผ่านมานะครับก็หลายแสนอยู่เนอะนะครับก็คือมันสามารถทำเป็นอาชีพได้ทำเป็นงานได้นะครับแล้วก็เหมือนทุกแพลตฟอร์มแหละนะฮะเราก็เห็น Facebook มีคนทำเพจเนาะหาเงินอ่ะลงทุนศาสตร์ก็ใช่นะครับ YouTube ก็มี YouTube Creator นะครับ TikTok ก็มี TikTok Creator นะเหมือนกันครับวันนี้ Roblox ก็มี Roblox Creator นะครับซึ่งเราก็หาเงินได้นะครับจากเกม Purchase นะครับก็ in game เนี่ยจะมีเกม Purchase เช่นการขายไอเทมนะครับการสมัครสมาชิกการซื้อบัตรพิเศษนะครับหรือว่าการ บางคนเนี่ยเขาจะมี Roblox Premium คล้ายๆ YouTube Premium อะครับ YouTube Premium เนี่ยเราจะไม่ต้องเสียตังค์เราจะไม่ต้องดูโฆษณาเนอะแต่เขาจะเอาเงินที่ได้จากค่า YouTube Premium ของเราอะไปจ่ายให้คนที่ลงคลิปให้เราแทนนะครับเหมือนกันครับถ้ามีคนที่เป็นคนเล่นแบบ Roblox Premium ผ่านมาเนอะมาเล่นของเราเราก็ได้เงินส่วนแบ่งนะครับแล้วก็มีการขายสินค้าง่ายๆมีการขายสินค้าแล้วก็มีการขายส่วนต่อขยายของเกมเนอะเช่นคุณอยากจะเล่นเกมนี้เพิ่มไปอีกด่านอะไรเงี้ยก็มีการจ่ายเงินก็ในมุมของผู้ใช้บริการอ่ะมันก็เหมือนเกมอื่นๆเพียงแต่มันมีเกมมันเหมือนเป็นเกมที่วางอยู่บนโซเชียลมีเดียอีกทีนึงอะครับแต่คือเหมือนเด็กอะเขาอาจจะไม่เหมือนผู้ใหญ่เนี่ยคือเขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งคุยกันถ่ายรูปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเนี่ยเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็จะนัดกันเล่นนะส่วนก็จะมี call นะผมก็จะเห็น call คุยกันบ้าง Discord นัดกันไปเล่นเกมบ้างนะครับซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมของเด็กสมัยนี้เนาะเพราะว่าหลานผมเนี่ยก็ได้วัฒนธรรมนี้มาจากที่โรงเรียนเพราะว่าที่โรงเรียนเขาเล่นกัน ก็เล่นกันมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง Roblox เนี่ยอยู่ค้ำฟ้าค้ำดินมากอยู่มาหลายปีแล้วก็ยังไม่เลิกเล่นนะครับไม่เหมือนแบบหลานผมมีทุกอย่างครับมี Care Bear มีอะไรมีลาบูบูมี Crybaby มีอะไรอ่ะบัสคือเขาก็สนใจมีลิซ่าคือเขาก็สนใจเทรนแบบที่เด็กๆสนใจกันแต่ก็น่าสนใจว่า Roblox เนี่ยมันอยู่มานานมากแล้วมันก็คงสถานะเหมือนโซเชียลมีเดียที่เด็กแบบมีเวลาว่างพ่อแม่ให้เล่นมือถือได้แล้วอ่ะเข้า Roblox มานั่งคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับมันก็เป็น feeling นั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวผมมองว่า Roblox คือโซเชียลมีเดียแล้วก็มีเกม Top Up คือผมไม่ได้มอง Roblox เป็นเกมตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งจากประสบการณ์การใช้ของผมผมว่าผมค่อนข้างเชื่อถือแบบนั้นนะครับคราวนี้ช่วงอายุของผู้เล่นใครเป็นคนเล่นบ้างนะครับอายุต่ำกว่า9ปี 21% 9-12 ปี 21% 13-16 ปี 16% 17-24 ปี 23% และ 25 ปีขึ้นไป 18% นะครับสังเกตได้เลยว่าเอาง่ายๆประมาณแบบต่ำกว่า 16 ปีอะรวมไปแล้วเกือบ 60% คือเยอะมากนะครับคือเด็กแบบเด็กจริงๆอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเวลาทำธุรกิจกับเด็กเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียนะครับดูแลแย่จังเลยข้อเสียก่อนคือเด็กไม่ค่อยมีเงินเป็นของตัวเองดังนั้นเนี่ยเด็กจะเติมเงินเองเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วโดยทั่วๆไปเนอะหมายถึงว่าเติมได้ก็อาจจะน้อยมันมีน้อยเคสบ้างที่ไปเอาเงินคนนู้นคนนี้มาเติมแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยหนึ่งอ่ะเด็กไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเติมเงินได้ดังนั้นเด็กอาจจะไม่มี demand ที่จะเติมเงินอ่ะเพราะไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงใช่ไหมเด็กก็จะไม่รู้จริงๆเราเอาเงินไปใส่ในเกมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เด็กก็ไม่ได้มีเงินเป็นของตัวเองไม่มีกระเป๋าเงินของตัวเองที่เยอะแยะเนอะอาจจะมีแค่แบบแตะเอียของปีนี้เลยฮะซึ่งฝากแม่ไว้ก่อนเดี๋ยวอยากได้อะไรค่อยซื้อก็เหมือนเดิมนะครับก็กลายเป็นว่าจริงๆแล้วมันก็กลายเป็นว่าเด็กเนี่ยไม่ได้มี power ในการซื้อเท่ากับผู้ใหญ่แต่อย่างนี้ครับแต่เด็กอ่ะเป็นเด็กเด็กอ่ะเป็นคนที่ถูก spoil จากผู้ใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยเราสังเกตได้ว่าอะไรก็ตามที่เด็กเข้าใจได้ว่าเขาจะสามารถได้มันมาได้เช่นเขารู้ว่าเอ้ยลาบูบูเป็นแบบนี้เขาอยากได้เขาก็จะขอพ่อแม่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีพ่อแม่ด้วยความรักลูกก็จะซื้อให้เนาะเขาก็มีโอกาสสูงที่ของที่ขายให้เด็กอ่ะพ่อแม่จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่าเพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าซื้อให้ตัวเองอ่ะเขาซื้อให้ลูกแล้วเขารักลูกเขาทำเพื่อลูกอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะสังเกตว่าของเล่นเด็กนะครับพวกของเล่นเด็กต่างๆและพวกนี้เด็กแบบว่าสามารถซื้อของเล่นได้ซ้ำๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหลานผมมีตุ๊กตาไดโนเสาร์เป็นหมื่นตัวละมั้งอะไรเงี้ยก็ยังซื้อได้เรื่อยๆเพราะว่าพ่อแม่ก็ให้ลูกได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ประเด็นอ่ะมันต้องมี demand ในการอยากได้ก่อนเราจะสังเกตว่าพวก creator สำหรับเด็กใน YouTube อ่ะจะขายของเก่งมากเลยจะขายของดีมากเพราะว่าเด็กรู้ว่าสิ่งของเราเนี้ยมันซื้อได้เด็กรู้ว่าเฮ้ยเกมอย่างเงี้ยซื้อได้เด็กรู้ว่าตุ๊กตาอย่างเงี้ยซื้อได้ของเล่นอย่างเงี้ยซื้อได้โรงแรมอย่างเงี้ยไปพักได้สวนสนุกอันเนี้ยไปได้สวนน้ำเนี้ยไปได้แต่เด็กอ่ะไม่เข้าใจว่าตังในเกมซื้อได้มันก็เลยทำให้อันนี้เป็น bug นิดนึงของธุรกิจว่าจริงๆธุรกิจจะสื่อสารหรือทำให้เด็กเข้าใจยังไงว่าจริงๆเนี่ยเงินมันเติมได้เขาจะได้ไปขอพ่อแม่มาเติมอะไรเงี้ยซึ่งเด็กก็อาจจะไม่ได้เข้าใจความซับซ้อนของเกมได้ขนาดนั้นอ่ะมันก็แอบยากนิดนึงนะครับคราวนี้ข้อดีของการทำธุรกิจกับเด็กก็คือเด็กเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรคือโฆษณาครับถ้าพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะเด็กมองไม่ออกเลยครับคือหลานผมอ่ะชอบนั่งดูรายการของเด็กอ่ะที่เขาแบบว่าพวก creator เด็กๆทำอ่ะซึ่งเราดูด้วยหางตาเราก็รู้ว่านี่คือโฆษณามันคือโฆษณาของเล่นชิ้นนี้มันคือโฆษณาเกมนี้มันคือโฆษณาโรงแรมนี้คือมันโฆษณาแบบตรงๆเลยครับแต่เด็กไม่เข้าใจว่านี่คือการ tie-in นี่คือการโฆษณานี่คือ ad ที่ paid มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแล้วเขาก็จะชื่นชอบมันได้ง่ายแต่สมมติเราอ่ะเป็นผู้บริโภคเราจะสังเกตไหมว่าเวลาเราเข้าไปดูเพจร้านอาหารโดยตรงอ่ะเราจะไม่ค่อยเชื่อหรอกว่ามันหน้าตาอร่อยหรือว่าน่ากินขนาดนั้นแต่พอเป็นคนอื่นมารีวิวด้วยท่าทีที่จริงใจอ่ะเราจะเชื่อมากกว่าคือเราอ่ะเหมือนมี sense ในการต่อต้านการโฆษณาสินค้าโดยธรรมชาติเพราะเราจะรู้สึกว่ามันเกินจริงใช่ไหมแต่เด็กอ่ะจะไม่เข้าใจว่านี่คือการโฆษณาอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยอีกธุรกิจนึงที่ Roblox มีนะครับก็คือการขายโฆษณาในเกมนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะมีพื้นที่ในการขายโฆษณาเต็มเลยเหมือนวิ่งวิ่งอยู่ในเมืองแล้วก็เจอโฆษณาตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นโฆษณาคั่นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ได้ผลในระดับหนึ่งก็หมายถึงว่า perception ของเด็กเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่นะคือเวลาเด็กเจอโฆษณาขึ้นมาคั่นเหมือนใน YouTube เนี่ยเด็กรู้ว่าเนี่ยคือโฆษณาเขาไม่สนใจเขาก็จะกดปิดเนาะแต่เวลาเป็นอื่นๆภาพรวมหรือการเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันให้ความน่าสนใจมากกว่าอะไรเช่นแบบบางทีเขาก็จะมีการเอาเกมหรือเอาเกมอย่างอื่นหรือเอาหนังเอาละครเอาอะไรไปโฆษณาในนั้นนะเด็กก็อาจจะมีความชื่นชอบหรือ favor มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลทำให้ภาพรวมเนี่ย Roblox ก็มีรายได้มาจากการโฆษณาด้วยนะครับใครเล่น Roblox บ้างนะครับเพศชาย 53% เพศหญิง 39% แล้วก็ไม่ระบุอีก 8% นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ของผู้เล่นเนี่ยมาจาก US และแคนาดา 22% นะครับยุโรป 28% เอเชีย 23% แล้วก็อื่นๆ 27% ก็ค่อนข้างกระจายกันได้ดีเลยเนาะแล้วก็ 80% ของผู้เล่นนะครับมาจาก mobile นะครับมาจากมือถือนะครับซึ่งก็เป็นโจทย์ของ Roblox เองที่เขาจะต้องพัฒนางานในการเล่นให้ลื่นที่สุดเนาะเพราะว่ามือถือมันก็มีการประมวลผลอะไรที่จำกัดนะมันไม่ใช่คอมสเปคแรงๆนะครับ Roblox ทำเงินจากช่องทางไหนได้บ้างนะครับ1โดยตรงก็คือการขาย Robux เลยก็คือการขายเงินนั่นแหละนะครับก็คือขายเงินให้ไปซื้อของในนั้นแล้วเขาก็เป็นตัวกลางที่ได้เงินก็คือสมมติ creator ได้เงินนะเขาก็ต้องได้ส่วนแบ่งส่วนหนึ่งนะครับจากการขายตรงกลางนะครับ2ก็คือเป็น Roblox Premium นะครับก็เหมือน YouTube Premium แหละก็ทำให้ผู้ใช้บริการ Roblox เนี่ยมีสิทธิพิเศษอื่นๆนะครับมีรายได้จากการโฆษณานะครับมี ad มีข้างในเนี่ยเข้าไปก็จะเห็นว่ามีการขาย ad ก็เหมือนขายพื้นที่ในชีวิตจริงเลยมันคือ Metaverse ในชีวิตจริงอะครับแล้วก็ส่วนแบ่งรายได้จากธุรกรรมนะครับการขายคือข้างในอ่ะมันสามารถขาย item ได้ขายของได้นะครับตัว Roblox เนี่ยก็ได้ส่วนแบ่งจากตรงนี้ด้วยนะครับที่แบ่งให้ creator นั่นเองนะครับแล้วก็มีการขายสินค้าต่างๆนะครับใน Marketplace ด้วยนะครับก็ว่ากันไปนะครับคราวนี้ด้วยความที่ Roblox เนี่ยเป็นธุรกิจกึ่งๆ ไม่กึ่งอ่ะก็เป็นสตาร์ทอัพประเภทหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจที่เน้นเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มละกันนะครับเวลาเราวิเคราะห์ Roblox เนี่ยเราจะมุ่งเน้นสิ่งที่เป็นตัวเลขในเชิงความสำเร็จมากกว่าเขาเรียกว่าเป็น indicator ที่บ่งชี้ความสำเร็จมากกว่าจะสนใจงบการเงินโดยตรงนะครับตัวที่เขาดูบ่อยๆก็คือ Daily Active User หรือ DAU เนี่ยสำคัญมากนะครับก็คือเราต้องดูว่าคนเข้ามาเล่น Roblox เนี่ยบ่อยแค่ไหนอะเหมือนวันนี้คุณดู Facebook คุณดู TikTok คุณจะดูว่าประสบความสำเร็จไหมอะคุณก็ต้องดูว่ามีคนที่เข้ามาทุกวันอะกี่คนเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอะมันสูงไหมนะครับซึ่งเราก็จะเจอว่าโอเคตัวเลขอ่ะมันก็ยังมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะกราฟมันก็ดูเป็นขาขึ้นมันมีบางช่วงถดถอยบ้างขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับมันก็จะเป็นลักษณะปกติเนอะอย่างทำความเข้าใจง่ายๆว่าอย่าง Q4 อย่างเงี้ยก็เป็น low season เนอะเพราะว่ามันมีเทศกาลเยอะคนก็อาจจะไม่ได้ติดหน้าจอคนอาจจะออกไปทำอย่างอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น ภาพรวมเนี่ยภาพรวมถ้าเทียบเป็นรายปีเนี่ยตัวเลขมันก็ยังขึ้นนะครับแล้วมันก็กระจายกว้างนะครับไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่ไหนที่ 1 มากเกินไปนะครับต่อไปอีกตัวเลขหนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยก็คือ hours engaged นะครับก็คือจำนวนผู้เล่นที่ใช้เนี่ยนะครับอยู่ในเกมเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าไตรมาสที่เป็นไตรมาสฮอตที่สุดจะเป็นประมาณไตรมาส3นะครับตัวเลขจะพีคสุดนะส่วนไตรมาส4เนี่ยนะครับก็ไตรมาส4ไตรมาส1เนี่ยก็จะค่อนข้าง drop นะเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบท่องเที่ยวอ่ะเนาะเราก็รู้กันว่ามันมีเทศกาลมีปีใหม่มีอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีท่องเที่ยวเยอะนะครับซึ่งก็ภาพรวมชั่วโมงก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีธุรกรรมในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับดังนั้นภาพรวมของ Roblox เนี่ยค่อนข้างดีนะครับคราวนี้เราแอบมาแตะงบการเงินหน่อยนะครับงบการเงินเนี่ยถ้าพูดในเชิงตัวเลขนะครับเอาเป็นผมพูดคร่าวๆสรุปนะเพราะว่าผมไม่ได้มาอธิบายโดยละเอียดนะเราพูดสรุปใจความให้นะครับว่าตัวเลขเนี่ยดีนะครับหมายถึงว่าเอาไม่ใช่ตัวเลขดีรายได้เนี่ยดีนะครับมีแนวโน้มการเติบโตต่อเนื่องนะครับทั้ง YOY ทั้ง QOQ นะครับภาพลักษณ์ดีเลยแหละนะครับเป็นขาขึ้นที่ดีเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับค่าเฉลี่ยเขาเรียกว่า average booking per DAU นะครับก็คือเงินที่ user ใช้สอยต่อ account ต่อคนอ่ะมันดูมีแนวโน้มยังไงบ้างนะครับก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นแบบช้าๆนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า จุดพีคของแต่ละปีอ่ะจะเป็นไตรมาส4นะครับซึ่งไตรมาส4เนี่ยมันก็ถึงแม้จะเป็น low เนอะคนเล่นน้อยแต่มันก็มีโอกาสที่จะ spending สูงนะครับมีคนโอกาสแบบเติมเงินอ่ะเงินมันสะพัดอ่ะนะครับก็แต่โดยภาพรวมนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นช้าๆแต่ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับรายได้บอกไปแล้วนะครับว่าเพิ่มขึ้นกำไรขั้นต้นก็มีความผันผวนนิดหน่อยนะครับบางปีก็มันเคย gross profit margin เนี่ยบางปีก็ทำได้20กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับบางปีก็ทำได้แบบ 9% นะครับบางปีก็แบบเกือบจะไปแตะ 30% ก็มีนะครับคราวนี้มาดูที่ตัวเลขสำคัญก็คือกำไรสุทธินะครับขาดทุนตลอดเลยครับก็ตั้งแต่ปี 19 20 21 22 23เนี่ยนะไล่มา4ปีเนี่ยนะครับขาดทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคือขาดทุนมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนมาถึงปี24เนี่ยนะครับเพิ่งเป็นปีแรกที่มีการขาดทุนลดลงนะครับก็ขาดทุนเข้ามากลับมาใกล้เคียงกับ22นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าเราคงต้องมาดูนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเทรนด์การขาดทุนจะเป็นยังไงจะขาดทุนลดลงไหมหรือว่าจะเป็นแค่การขาดทุนลดลงในปีเดียวนะครับก็ต้องมาลุ้นนะดังนั้นภาพรวมของ Roblox นะสรุปเร็วๆก็คือว่า Roblox เนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียของเด็กที่มีเกมอยู่ข้างในนะครับแล้วก็สร้าง community นะครับในการให้เด็กเนี่ยมาเจอกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นโครงสร้างสำคัญเนะเพราะผมคิดว่าโซเชียลมีเดียสำหรับเด็กเนี่ยมันไม่ได้มีชัดเจนนะครับ Roblox เนี่ยอาจจะเป็นภาพแทนของโซเชียลมีเดียของเด็กที่ดีที่สุดแต่คำถามก็คือว่าเมื่อเด็กโตขึ้นเด็กจะยังเล่น Roblox อยู่ไหมนะไม่งั้น เขาก็อาจจะต้องหาผู้ใช้ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมว่า Facebook เนี่ยเราแก่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แนวโน้มการเลิกเล่นของเรามันก็ไม่ได้ชัดเจนมากนักครับแต่ Roblox เนี่ยมันเป็น Metaverse นะครับมันเข้าไปเนี่ยมันต้องมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าสังคมไม่ได้มีความ engage ที่จะเล่นกับมันได้อย่างยาวนานเนี่ยก็มีโอกาสที่อนาคตเนี่ยจะ downtrend ลงไปหรือว่าเป็นแค่ความชื่นชอบของยุคสมัยหนึ่งยุคสมัยเดียวหรือว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่ได้เนี่ยแต่มันก็ต้องลำบากหาผู้เล่นใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสะสมทบทวีผู้เล่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะยากกว่าโซเชียลมีเดียอื่นนะครับรวมไปถึงรายได้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ต้นทุนก็เยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อระวังละกันว่าการขาดทุนเนี่ยมันหนาตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังไม่เห็นวี่แววที่จะกลับมาเป็นกำไรเลยเพราะว่าขาดทุนเยอะมากนะครับขาดทุนเยอะนี่แบบว่าหลัก billion นะครับดังนั้นเนี่ยซื้อเนี่ยต้องระวังนะครับหรือว่าจะลงทุนต้องระวังเพราะว่าโอกาสที่หุ้นยังไม่ break even เนี่ยมันมีโอกาสที่มีความผิดพลาดสูงนะแล้วหุ้นขาดทุนเนี่ยมัน valuation แล้วมันมีมูลค่าไม่ค่อยเยอะหรอกครับนะครับความอันตรายเนี่ยจะแย่ไปกว่าหุ้นที่มีกำไรแล้วแต่แบบลุ่มๆดอนๆอันนี้ก็จะเป็นอีกเลเวลนึงนะครับก็มีความเป็นสตาร์ทอัพไปเลยนะครับก็สำหรับคนที่ชอบสตาร์ทอัพผมคิดว่า Roblox เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษานะครับแต่ต้องทำความเข้าใจหุ้นเยอะๆแล้วก็คงต้องมองเทรนด์เพราะว่าผมเชื่อว่ามันยังไม่ได้แบเบอร์เหมือนหุ้นอื่นนะครับก็ต้องมาเรียนรู้กันไปว่าอนาคตหุ้นตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
หุ้น หวย ออก
รจเลขกำมัน โดยกิติศักดิ์คงคา
ทำไมแกไม่รับโทรศัพท์พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าคดีนี้เร่งด่วนมาก เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคุกแบบนี้ รัฐมนตรียุติธรรมจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แต่ผมคิดว่าเราได้เวลาอีกสักหน่อย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไป
ไม่มีแต่ เดี๋ยวก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แกอยากให้ฉันหลุดจากตำแหน่งหรือไง
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีบาปเป็นของตน จึงต้องรับผลกรรมนั้น
เรือนจำคือสถานที่ที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบ ให้ต่อต้านความตายแบบผิดธรรมชาติ อย่าว่าแต่การฆ่ากันให้ตายโดยเจตนา แม้แต่ความพยายามจะฆ่าตัวตายก็เป็นสิ่งที่ยากจนเป็นไปแทบไม่ได้ ที่นี่ปราศจากอาวุธที่ปลิดชีพได้อย่างเด็ดขาด ที่นี่เปิดไฟสว่างตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่ไม่ปล่อยให้นักโทษคนไหนอยู่เพียงลำพัง และที่นี่มีกล้องวงจรปิดประจำทุกเรือนนอนตลอดเวลา
มีคนตาย มีคนตายในเรือนนอน ประตูถูกล็อกไว้หมด ใครฆ่ามัน
แบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่ เราโดนบีบแน่ คดีไม่คืบหน้าไปไหนเลย แถมมีคนตายอีก ฆาตกรไม่ทอยลูกเต๋าหรอก ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ตกลงเราหากระดาษแผ่นนั้นเจอหรือยัง dying message ที่ผู้ตายคนแรกทิ้งไว้ เจอแล้วครับ มันเขียนไว้ว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เตรียมตัวพบกับรจเลขกำมัน นวนิยายสืบสวนเรื่องใหม่จากปลายปากกากิติศักดิ์คงคา หนังสือเล่มใหม่จากนิยายชุดฝาแฝดยอดนักสืบ จักรวาลเดียวกันกับกาศักดิ์อังคาด และโอปะปติกะอัมพราง ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีนาคมนี้ ณ บูธสำนักพิมพ์ 13357 และร้านค้าพันธมิตรอีกมากมาย